สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัต สำหรับคลิปนี้ก็จะให้ชม หลวงพ่อเดิม รูปเหมือนปั๊มนะครับ ปี 82 เหมือนปั๊มปี 82 เนื้ออัลปาก้าหรือเนื้อนิกเกิล นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อที่หายากมีราคาแพง อยู่ที่เซียนนี่ก็ตั้ง3 ล้านขึ้นนะครับ หายากนะครับ มีน้อยสร้างน้อยครับ ประมาณ500 องค์อะนะ ประมาณ500 องค์สำหรับพระองค์นี้ก็คือเก่าเก็บนะเก่าเก็บ นะเก่า เก็บมาขนาดนี้ ผ่านการประกวดแล้วนะครับ ผ่านการประกวดแล้วติดที่1มานะครับติดที่1มาเดี๋ยวจะให้ดูใบประกาศนะครับ <coughs> ลักษณะคมนะครับคมตึงสวยงามมากอันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านแรกที่เราดูหลวงพ่อเดิมต้องดูใบหน้าดวงตา ปากจมูกของท่านว่าให้ใช่ ให้ใช่ก่อนนะครับ นะถ้าไม่ใช่เราก็ต้องวางและตัวหนังสือต้องชัดนะครับตัวหนังสือต้องชัด นะ อีกจุดหนึ่งก็คือนี่เลยครับด้านข้างนะครับด้านข้างด้านแทงตะไบ ด้านแทงตะไบของแขนข้างซ้ายนะครับต้องเป็นแบบนี้ครับต้องเป็นแบบนี้ นะต้องเป็นแบบนี้ นะครับนี่ต้องเป็นแบบนี้เลย นะ ส่วนด้านหลังก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มีเส้นที่คอ 3-4 เส้นนะครับแล้วก็ท้ายทอยท่านจะยุบหน่อยหนึ่งนะครับ นะ ส่วน เนื้อที่เกิน ทางแขนขวานี้ไม่มีนะครับเพราะว่านี่เป็นพิมพ์ A นะครับเป็นพิมพ์ A นะพิมพ์ A ฐานกลมนะครับฐานกลมเนี่ยนะฐานกลมครับฐานกลม ฐานกลมครับ <coughs> นะ การแทงตะไบต้องเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับการแทงตะไบ นะการแทงตะไบต้องเป็นรอยเล็กแต่คม เก่านะ เก่าเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือการแทงตะไบ นะการแทงตะไบของเนื้อปากก้า พิมพ์ A ฐานกลมนะครับ นี่ก็พิมพ์ A ฐานกลมเนื้อปากก้าหลวงพ่อเดิมปี82นะครับ มีพอแบ่งปันได้นะครับมีพอแบ่งปันได้ถ้าเงินถึงใจถึง บุญบารมีถึงก็โอเค ได้ครับติดต่อได้นะครับในไลน์ นะในไลน์ PSU 898989นะครับ หรือจะโทรเบอร์โทรศัพท์มาคุยกันก็ได้นะครับแต่เข้าไลน์ก็ดีครับจะได้คุยกันโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะเนี่ยจุดเด่นครับตรงนี้นะครับ จุดเด่นจุดเน้นจุดจ่ายตังค์เป็นตรงนี้ครับ นะ ตรงนี้นะถ้าแทงเล็กกว่านี้คือจบไม่ต้องไปส่องแล้วครับปลอมครับ ง่ายๆหรือว่าเลียนแบบหรือว่าพศอื่นนะครับ นี่เลย นะนี่เป็นภาพผ่านการประกวดแล้วนะครับ ผ่านการประกวดแล้วนะครับนี่ ผ่านการประกวดแล้วดูช้าๆนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ นะ ใครมีตังแบ่งปันได้นะครับ นะอยู่ในเสียนนี่3 ล้านขึ้นนะครับ อยู่ในเสียนนี่3 ล้านขึ้นเลย เนี่ยจะดูด้านข้างนะจะต้องนั่งทรงองค์แบบนี้เลยนะครับ ทรงแบบนี้เลย นะแบบนี้เลยนะครับนี่หลวงพ่อเดิมเนื้ออาปาก้านะครับอาปาก้าสมัยโบราณเรียกแต่จริงๆเราต้องเรียกว่าเนื้อนิกเกิลนะครับเนื้อนิกเกิลเก็บเก่าจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย นะแต่การเก็บเก่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะดำอมแดงเงี้ยครับ นะแบบนี้เลยครับนะ นี่เลยดูดวงตาท่านชัดไหม ดวงตาท่านเห็นไหมครับนี่ชัดปิ๊งเลย ชัดปิ๊งเลยนะครับชัดปิ๊งเลย นะเดี๋ยวจะให้ดูใบประกาศนะประกาศอยู่ด้านล่างนู่นเลยครับเนี่ยใบประกาศนะครับ <coughs> ใบประกาศแข่งขันมาได้ที่หนึ่งนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ นะได้ที่หนึ่งมาเป็นอย่างนี้ครับ เอาหลวงพ่อวางก่อน <coughs> นี่คือใบประกาศนะครับใบประกาศนะ แข่งเมื่อปีอะไรเนี่ย35นะครับ สำหรับเบอร์นี้นะครับสำหรับเบอร์นี้นะ สำหรับเบอร์นี้กล่องนี้ก็คือ ผ่านการประกวดโต๊ะที่39นะโต๊ะที่39รายการที่28นะ เบอร์นะครับ NO นะครับเบอร์814นะครับ814นะครับได้ที่1มานะครับนี่ได้ที่1มานะครับ โต๊ะที่39รายการที่28 number ที่814นะครับ814ครับมีกล่องให้พร้อมครับมีกล่องให้พร้อมนะมีกล่องให้ดูมีใบประกาศด้วยแข่งขันที่สนามกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันที่5 มกราคม ปี 2535 นะครับ มีแบ่งปันองค์นี้เลยครับถ้าใครสนใจองค์นี้เลยครับ สำหรับองค์นี้นะครับแบ่งปันได้เลยครับองค์นี้นะครับต่อไปนี้ก็จะโพสต์ทีละองค์ละองค์นะครับใครสนใจองค์นี้บอกได้เลยครับติดต่อมาได้เลยครับ นะอยู่ที่เซียนก็อยู่ใน ราคาที่3 ล้านขึ้นหรือหลัก3 ล้าน ส่วนอันนี้ก็เป็นเนื้อปากก้านะครับ ก็จะเปิดให้อยู่ที่ประมาณ2 ล้าน 5นะครับ2 ล้าน 5ใครมีเงินถึง2 ล้าน 5ไปเลยครับสำหรับหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับ2 ล้าน 5ผมให้เลยครับ นะใครรักใครชอบองค์นี้นะครับ3 ล้าน 5โอเคเลยครับเปิดให้เลยครับเก่าเก็บเก่าจริงนะครับ เอามาจากลุงที่อยู่ข้างวัดหนองโพนะครับลุงเขาเก็บไว้นะ ผมก็เป็นลูกหลานก็ไปเจอไปพบมาก็เอามาครับผ่านการประกวดนะครับ องค์นี้ผ่านการประกวดแล้วนะครับ สบายใจคนขายสบายใจคนเช่าซื้อก็สบายใจนะครับผ่านการประกวดแล้วนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับจะมีรายการหลวงพ่อเดิมให้ชม อยู่เรื่อยๆนะครับใครรักชอบองค์ไหนนัมเบอร์ไหน ก็บอกข่าวส่งข่าวได้เลยนะครับ บอกส่งข่าวได้เลยขอให้ทุกคนโชคดีมีหลวงพ่อเดิมไว้กราบไหว้บูชานะครับ มีหลวงพ่อเดิมไว้กราบไหว้บูชานะขอให้ทุกคนโชคดีใครมาชมคลิปนี้ก็ดูของแบบจะๆมีติดรางวัลแล้วนะครับพระติดรางวัลแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับก็อยากเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่หรือว่าลูกศิษย์ หลวงพ่อเดิมเดียวกันประมาณนี้ครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีกดไลค์กดตามนะครับอันนี้เนื้ออัลปาก้านะครับ สวัสดีครับ